ทุกวันพบกับรายการของช่อง Director Silapachai
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำเอาบทความกรองสถานการณ์ จากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มานำเสนอครับ เศรษฐาโบกธง เดินหน้าดิจิตอลวอลเล็ต ปปช สตง ขย่ำจุดตาย จับกระแสท่าทีทางการเมืองของเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังต่อนโยบายดิจิตอลวอลเล็ต ออกกฎหมายกู้เงิน ห้าแสนล้านบาทแจกประชาชน และเห็นได้ชัด เศรษฐายังจะเดินหน้านโยบายดิจิตอลวอลเล็ตต่อไป อันเป็นท่าทีหลังเศรษฐาเดินทางกลับจากการปฏิบัติราชการที่ต่างประเทศเมื่อวันศุกร์สุดสัปดาห์ที่ผ่านมา สิบเก้า มกราคม แม้ก่อนหน้านี้ จะมีการเผยแพร่เอกสาร ข้อเสนอแนะเพื่อป้องกันการทุจริตเกี่ยวกับนโยบายรัฐบาล กรณีการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิตอลวอลเล็ตที่ศึกษาโดยคณะกรรมการเพื่อศึกษาและดำเนินการรับฟังความเห็นเกี่ยวกับนโยบายรัฐบาล กรณีการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิตอลวอลเล็ตสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช ที่มีสุภาปิยจิตติ อดีตกรรมการปปชเป็นประธานคณะทำงาน ที่ในรายงานของคณะกรรมการระบุว่า นโยบายดังกล่าวมีความเสี่ยงสามด้านสำคัญคือ ความเสี่ยงในเรื่องของการทุจริตเชิงนโยบาย ความเสี่ยงด้านเศรษฐกิจ ความเสี่ยงด้านกฎหมาย จนทำให้เกิดกระแสความคิดเห็นจากฝ่ายต่างๆตามมา โดยเศรษฐานายกรัฐมนตรี กล่าวถึงเรื่องนี้ไว้ล่าสุดเมื่อ สิบเก้า มกราคมที่ผ่านมาว่า ได้รับรายงานและเท่าที่ทราบทางจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยคลัง บอกจะคอยรับรายงานเรื่องดิจิตอลวอลเล็ตจากสำนักงานปปช และเมื่อสื่อถามว่า รายงานดังกล่าวของปปชระบุว่า นโยบายดิจิตอลวอลเล็ตไม่คุ้มค่าและยังไม่มีการป้องกันการทุจริต ทำให้นายกออกมาท้าว่า เรื่องคุ้มค่าไม่คุ้มค่าผมเชื่อว่าเรามีตัวเลขที่สามารถอธิบายได้ ส่วนเรื่องทุจริตผมมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าไม่มีแน่นอน ถ้าท่านสงสัยว่าทุจริตตรงไหนขอให้บอกมา เพราะตรงนี้ทางรัฐบาลมีหน้าที่อธิบาย เพราะตรงนี้เป็นการใช้เทคโนโลยีในการที่จะส่งเงินเข้ากระเป๋าของพี่น้องประชาชน ผมไม่เห็นว่าจะทำทุจริตตรงไหนได้เลย คือจริงๆแล้วอย่าพูดลอยๆว่ามีการทำทุจริตได้ ผมก็เข้าใจทางด้านหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ต้องระมัดระวังตรงนี้ แต่ถ้าบอกได้ว่าตรงไหนมีการทุจริต เราก็พร้อมที่จะอธิบายให้ฟัง ถ้าอธิบายไม่ได้ ถ้าเกิดมีข้อกังขาก็คงทำไม่ได้ ณ จุดนี้เดินหน้าเต็มที่ นายกระบุ เป็นท่าทีของนายกจากพรรคเพื่อไทยที่ประเมินแล้วยังไงก็คงต้องดันเข็นนโยบายดิจิตอลวอลเล็ตไปจนสุดทาง คงไม่ยอมยกธงขาวเลิกกลางคันง่ายๆ ซึ่งก็ไม่ใช่ท่าทีอันเหนือความคาดหมายทางการเมือง เพราะเศรษฐาเพื่อไทยย่อมรู้ดีว่า หากไม่แสดงออกถึงการผลักดันดิจิตอลวอลเล็ตอย่างสุดแรง ก็จะถูกมองว่าไม่ทำตามที่หาเสียงกับประชาชน และเพื่อไทยเชื่อว่ามีประชาชนหลายล้านคนที่รอคอยดิจิตอลวอลเล็ตอยู่ ดังนั้นยังไงก็ต้องดันให้ถึงที่สุด แต่ถ้าหากสุดท้ายไปต่อไม่ได้ ค่อยมาว่ากันอีกที เช่นหากสะดุดในชั้นศาลรัฐธรรมนูญ ในกรณีหากมีการออกกฎหมาย แล้วมีคนไปยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความ และศาลสั่งเบรกให้หยุด หากผลสุดท้ายจบที่ฉากนี้ เศรษฐาเพื่อไทยก็จะอ้างได้ว่าดันให้เต็มที่แล้ว แต่ถูกองค์กรอิสระและศาลรัฐธรรมนูญสกัด แบบนี้เพื่อไทยเชื่อว่าตัวเองจะไม่เสียคะแนน แต่หากยังดันไม่สุดแล้วเลิกกลางคัน แบบนี้อาจเสียหายทางการเมือง ไปจนถึงการเลือกตั้งรอบหน้าที่จะมีขึ้น ขณะที่ท่าทีล่าสุดของทีมสำนักงานปปช.ที่ศึกษาและจัดทำรายงานเรื่องนโยบายดิจิตอลวอลเล็ตหลังนายกรัฐมนตรียืนกรานจะเดินหน้าดิจิตอลวอลเล็ตต่อไป เรื่องนี้รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์สิริลักษณาคอมัน หนึ่งในคณะกรรมการเพื่อศึกษาและดำเนินการรับฟังความเห็นเกี่ยวกับนโยบายรัฐบาลดิจิตอลวอลเล็ตของสำนักงานปปช.อดีตคณบดีคณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ และอดีตอนุกรรมการไต่สวนทุจริตรับจำนำข้าวของปปช.ระบุไว้ล่าสุดว่า หากรัฐบาลจะเดินหน้าดิจิตอลวอลเล็ตที่เป็นการแจกเงินเพื่อการบริโภค โดยการจะออกกฎหมายพิเศษมากู้เงินหลายแสนล้านบาท และยังคงเดินตามเกณฑ์เดิม เช่นจะให้กับคนที่มีรายได้มีเงินเดือนไม่ถึง เจ็ดหมื่น บาทต่อเดือน สมมุติว่ารัฐบาลยังคงยืนยันตามนี้ มันจะทำให้เกิดความเสี่ยงหลายด้านด้วยกัน ดอกเตอร์สิริลักษณากล่าวว่า ความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นก็มี เช่น การที่จะออกกฎหมายกู้เงินมาก่อนหน้านี้ ศาลรัฐธรรมนูญเคยมีคำวินิจฉัยในบางคดีก่อนหน้านี้ว่า หากมีการออกกฎหมายพิเศษกู้เงินมา เงินที่กู้มาต้องส่งให้กระทรวงการคลัง ซึ่งตามพรบวินัยการเงินการคลังบัญญัติไว้ว่า เมื่อเงินดังกล่าวไปอยู่ที่กระทรวงการคลังแล้ว การที่จะดึงเงินออกมาใช้ต้องมีการออกกฎหมายต่างๆมารองรับ แต่เมื่องบที่จะทำดิจิตอลวอลเล็ตไม่ได้อยู่ในพรบงบประมาณรายจ่ายปกติ การจะออกกฎหมายพิเศษมากู้เงินตามพรบวินัยการเงินการคลัง บอกว่าจะต้องเป็นเรื่องเร่งด่วนเพื่อแก้ไขวิกฤตของประเทศ แต่เมื่อดูสภาพเศรษฐกิจของประเทศเวลานี้ โดยพิจารณาจากหลักเกณฑ์ต่างๆ เช่นเรื่องเงินเฟ้อ สภาวะการคลังของประเทศก็จะพบว่าไม่มีเกณฑ์ข้อใดที่บอกว่าเศรษฐกิจไทยอยู่ในภาวะวิกฤต เพราะฉะนั้นถ้ารัฐบาลจะเดินหน้าเรื่องนี้ด้วยการออกกฎหมาย มันก็จะขัดกับพรบวินัยการเงินการคลังที่จะนำเงินคลังออกมาใช้ นอกจากนี้ยังมีความเสี่ยงที่จะก่อให้เกิดการทุจริตได้ เพราะว่าเครื่องมือที่จะใช้ในการกระจายเงินให้ประชาชนนำไปใช้ ก็ยังไม่ชัดเจนว่าจะใช้ระบบแบบใด จะใช้บล็อกเชนเหมือนเดิมหรือไม่ โดยหากจะใช้เทคโนโลยีขนาดนั้น ก็ต้องมีการไปว่าจ้างผู้ที่มีความเชี่ยวชาญเทคโนโลยีดังกล่าว ที่ก็อาจจะเป็นคนที่มีความเกี่ยวข้องกัน อาจเป็นคนที่ได้รับผลประโยชน์ หรือคนที่ให้ผลประโยชน์กับบุคคลในรัฐบาล ซึ่งตรงนี้ก็เป็นความเสี่ยงที่จะถูกคณะกรรมการปปช.สอบสวน และอาจถูกชี้มูลก็อาจเป็นไปได้ รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์สิริลักษณายังระบุอีกว่า อีกทั้งในด้านเศรษฐศาสตร์ การแจกเงินเพื่อให้ไปใช้ในการบริโภคไม่มีประสิทธิภาพ แต่ควรใช้เงินไปกับการลงทุนโดยภาครัฐ ที่จะทำให้ จี ดี พี ขยายตัวมากกว่าที่จะทำให้เงินครัวเรือนนำไปใช้ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่า จี ดี พี ขยายตัวมากกว่า โดยที่รัฐบาลเป็นผู้ใช้จ่ายในการลงทุน ประชาชนจะได้ประโยชน์อย่างทั่วถึง โดยเฉพาะหากรัฐบาลลงทุนแบบเฉพาะเจาะจง โดยเฉพาะกับกลุ่มผู้ด้อยโอกาส กลุ่มคนที่อยู่ในชนบทพื้นที่ห่างไกล ที่อินเทอร์เน็ตก็ยังเข้าไม่ถึง หากรัฐบาลลงทุนในลักษณะนี้ มันจะเป็นประโยชน์กับคนที่ขาดโอกาสจริงๆ ดังนั้น การที่จะเดินหน้านโยบายดิจิทัลวอลเล็ตก็มีความเสี่ยงหลายด้านด้วยกัน ทั้งด้านเศรษฐกิจที่ไม่มีประสิทธิภาพไม่เป็นธรรม รัฐธรรมนูญกำหนดให้รัฐบาลดูแลประชาชนอย่างเป็นธรรม แต่การแจกเงินลักษณะนี้แบบที่จะทำไม่มีความเป็นธรรม เพราะบางคนแม้อาจมีเงินเดือนไม่ถึง เจ็ดหมื่น บาท ทำให้จะได้รับสิทธิ์ดิจิทัลวอลเล็ต แต่เขาอาจจะมีทรัพย์สินอื่นๆ เช่นที่ดิน มีทรัพย์สินจำนวนมากกว่าคนที่มีเงินเดือน เจ็ดหมื่น แล้วรัฐบาลจะตรวจสอบตรงนี้ได้อย่างไร หากไม่มีการตรวจสอบแล้ว ให้เงินกับคนเหล่านี้ไป ก็มีความไม่เป็นธรรมอีกเช่นกัน สิ่งสำคัญคือเราอยากให้ประชาชนเข้าใจว่า นโยบายดิจิทัลวอลเล็ตมันทำร้ายประเทศไทย จะทำให้เราต้องตกเป็นหนี้กันไปอีกนาน ขณะเดียวกันอีกหนึ่งองค์กรอิสระที่ขยับในเรื่องดิจิทัลวอลเล็ตก็คือ สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินหรือสตง.ที่ปัจจุบัน มีประจักษ์บุญยังเป็นผู้ว่าสตง.พบว่า ก่อนหน้านี้ ก็ได้ตั้งคณะทำงานเพื่อทำหน้าที่ศึกษาความเสี่ยง และผลกระทบจากการดำเนินนโยบายโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ต อย่างไรก็ตาม ยังไม่มีรายงานออกมาว่าคณะทำงานชุดดังกล่าวของสตง.มีการศึกษาพิจารณาไปถึงไหนแล้วบ้าง สาเหตุคงเพราะสตง.เป็นหน่วยตรวจสอบการใช้จ่ายเงินของหน่วยงานรัฐ คือต้องมีการใช้จ่ายเงินก่อนเป็นหลักถึงจะตรวจสอบว่าโครงการเป็นอย่างไร มีการทุจริตมีการรั่วไหลของงบประมาณและการใช้จ่ายเงินมีความคุ้มค่าหรือไม่ เมื่อตอนนี้ยังไม่มีการทำดิจิตอลวอลเล็ตเลยทำให้คณะทำงานของสตง.อาจยังไม่ได้ขยับอะไรมากนัก แต่ที่น่าสนใจก็คือ เมื่อตรวจสอบจากเว็บไซต์ของสตง.มีการเผยแพร่บทความที่เป็นบทความสาธารณะ ชื่อการวิเคราะห์นโยบายดิจิทัลวอลเล็ตต่อการรักษาวินัยการเงินการคลัง ข้อเสนอในการจัดทำรายงานการศึกษาเบื้องต้น ในรูปแบบ Non-Audit Product บทความสำนักงานการต่างประเทศเนื้อหาโดยดอกเตอร์สุทธิสุนทรานุรักษ์ ผู้อำนวยการสำนักการต่างประเทศสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน ซึ่งแม้จะเป็นบทความที่เผยแพร่ตั้งแต่ช่วงตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แต่ก็เป็นท่าทีซึ่งน่าสนใจไม่น้อยว่า ผู้บริหารบุคลากรที่มีตำแหน่งในฝ่ายบริหารขององค์กรอิสระอย่างสตง.มีความคิดเห็นอย่างไรกับนโยบายดิจิทัลวอลเล็ตของรัฐบาลเพื่อไทย โดยตอนหนึ่งของบทความระบุว่า สตง.ในฐานะองค์กรอิสระ ที่ทำหน้าที่ตรวจเงินแผ่นดินเพื่อประโยชน์ของรัฐและประชาชน มีหน้าที่ตรวจสอบการใช้จ่ายเงินงบประมาณของภาครัฐให้เป็นไปตามกฎหมายระเบียบและข้อบังคับ รวมทั้งให้คำแนะนำและข้อเสนอแนะเพื่อปรับปรุงประสิทธิภาพการใช้เงินงบประมาณ ในฐานะผู้เขียนเป็นผู้ตรวจสอบและนักเศรษฐศาสตร์ ผู้เขียนมองว่า ผลกระทบของนโยบายดิจิทัลวอลเล็ตอาจส่งผลต่อการรักษาวินัยการเงินการคลังของรัฐในอนาคต เบื้องต้น ผู้เขียนได้รีวิวกรณีศึกษาการแจกเงินในลักษณะนี้จากต่างประเทศ เช่นนโยบายแจกเงินสดให้กับประชาชน ในช่วงการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ภายใต้ชื่อ ยิเควียนฟู ซึ่งใช้เงินงบประมาณจำนวน สามจุดหก ล้านล้านหยวน แม้ว่านโยบายนี้ส่งผลให้เศรษฐกิจจีนฟื้นตัวอย่างรวดเร็วในปี สองพันยี่สิบเอ็ด แต่กลับมีผลกระทบต่อการรักษาวินัยการเงินการคลังของรัฐเช่นกัน โดยทำให้หนี้สาธารณะเพิ่มขึ้นจาก สองร้อยหกสิบเจ็ดจุดสี่ ล้านล้านหยวน ในปี สองพันยี่สิบ เป็น สามร้อยสิบจุดเจ็ด ล้านล้านหยวน ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด บทความดังกล่าวระบุ นโยบายดิจิตอลวอลเล็ตของรัฐบาลเพื่อไทย ที่ตอนนี้หลายคนบอกอยู่ในอาการลูกผีลูกคน เลี้ยวกลับไม่ได้ ไปต่อก็อาจไม่ถึงฝั่ง สุดท้ายจะจบลงแบบไหน ดูสถานการณ์แล้วต้องบอกว่าเข็นต่อได้ แต่โคม่าและสุ่มเสี่ยง ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ จากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ กรองสถานการณ์มานำเสนอเป็นประจำ สวัสดีครับ
Angel เซเว่น เอท ไนน์ Realty บริษัทของคนไทยที่ประกอบการธุรกิจด้านบริการ ซื้อขายบ้าน ธุรกิจร้านค้า และทำโลนของอสังหาริมทรัพย์ในสหรัฐอเมริกา ดำเนินงานโดยคุณเอเวลินแพมลี คนไทยชาวพะเยา ซึ่งไปประสบความสำเร็จในอเมริกา ประสงค์จะให้เราบริการหรือช่วยเหลือในการจะซื้อบ้าน ซื้ออสังหาริมทรัพย์ เราเป็นคนไทยที่ไม่ลืมแผ่นดินเกิด และยินดีจะช่วยเหลือดูแล หรือให้คำปรึกษากับทุกคนในทุกๆเรื่องที่ท่านต้องการอยากจะให้เราทำให้ในสหรัฐอเมริกา สนใจติดต่อโดยตรงที่คุณเอเวลินเพมลี ตามหมายเลขโทรศัพท์ อีเมลข้างบนนี้ เรายินดีดูแลทุกท่านเสมือนเป็นครอบครัวของเรา Angel เซเว่น เอท ไนน์ Realty